ถ้าพูดถึง villain คะเป็นอะไรคะ
นี่ค่ะเป็นเฮล่าไงคะพี่คริส
เฮล่าคือใครคะ
ในจอไงคะพี่สาวคนโตไงคะ
เดินมาแล้วก็แปลงร่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ที่แบบ
อ่ะ
พลังเยอะมากค่ะ
วันนี้เราคุยเรื่อง favorite villains ค่ะ ของพลอยเป็นตัวนี้
เฮล่า
ของคริสค่ะเป็น Cruella ฉันก็ผมสองสีเหมือนกันนะจ๊ะ ใน Dalmatian 101
อีกอันหนึ่งที่พลอยชอบก็คือโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ต้องเจอ Maleficent จ้ะ
โอ๊ย
รู้จัก Maleficent หรือเปล่า
ไม่ถ้าชีวิตจริงเขาอาจจะได้กันก็ได้นะพี่คริส
เออ maybe นะ
พูดจริงนะ
ก็สมน้ำสมเนื้อ
เออก็เป็นบ้า
ต่อไป ของฉันชอบพลอยชอบใครอีก
ชอบใครดีอะ
อ๋อ พี่คริสชอบนี่อีกคนนึง ตัวที่เป็นพี่สาวใน Snow White and the Huntsman ที่มันทำอย่างนี้กับน้องอะ You need to know who's the boss อย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยตัวนั้นอะ
เขาเป็นอะไรอะ
ฉันชอบเธอชอบโจ๊กเกอร์ไง
โจ๊กเกอร์ไปแล้วไง
เอ้าเหรอคะ
เขาเป็นอะไร